ผมรู้สึกอึดอัดหัวตื้อ การไหลเวียนเลือดเนี่ยไม่ดี ถ้าไม่ได้ช่วยตัวเอง
อืม
รู้สึกนอนไม่อิ่ม มันก็งงงวุ่นวุ่นเบลอเบลอถ้าวันไหนไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองเนี่ย ผมจะเป็นแบบนี้เรียกว่าผิดปกติหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นกลไกทางจิตที่เรารู้สึกแบบเหมือนเคยชินเหมือนคนต้องดื่มกาแฟแล้วไม่ได้ดื่มกาแฟอะ
อา
วันนั้นเขาก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะมันไม่ค่อยสดชื่นเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> มันหงุดหงิดงุนง่านไปหมด
แต่ว่าแทนที่เราจะให้สมองเรามันโล่งด้วยการช่วยตัวเองแต่เพียงอย่างเดียวอะลองไปดูซิว่าปกติเป็นคนออกกำลังกายไหมคุณทำอย่างอื่นที่มันมีกิจกรรมทางร่างกายที่ให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยมันทำงานได้ดีควบคู่ไปด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้อาการตื้อๆมึนๆหัวเนี่ยเราก็มักจะนึกถึงของกลุ่มพวกการไหลเวียนเลือดที่อาจจะมีปัญหาเช่นกลุ่มคนมีความดันโลหิตสูงอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าพวกโรคซีโรคอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเอออย่าไปอาศัยแค่เรื่องการช่วยตัวเองเพื่อให้เรารู้สึกสดชื่นในแต่ละวันนะคะจริงๆมันเราเนี่ยมันสามารถสดชื่นได้ด้วยวิธีอื่นๆอีกหลากหลายวิธีแต่อย่างที่บอกคือช่วยตัวเองแค่วันละหนมันก็
อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเนาะแต่ว่าก็อยากให้มีวันที่สามารถสดชื่นได้โดยไม่ต้องอาศัยแค่การช่วยตัวเองแต่เพียงอย่างเดียวซึ่งถ้าเป็นคนไม่ได้ออกกำลังกายเลยลองไปออกกำลังกายแล้วดูซิว่าพอเลือดมันสูบฉีดอ่ะ
ค่ะ <chuckles> อืม
มันรู้สึกฟินเหมือนกับตอนที่เราช่วยตัวเองไหมก็ลองดูนะคะก็ดี
ค่ะ
ต่อเขาเรียกสุขภาพในด้านอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่เรื่องของการไหลเวียนเลือดสมองแจ่มใสแต่เพียงอย่างเดียว
รักคืออะไร